ไหม
ไม่เอากลัวเสียตังค์
ไม่พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาตังค์กินไหมครับหนูจะไปกินของเขาได้ไงเขากินเหลือ
โอเคนะไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาหิวใช่ไหมหนูหิวใช่ไหม หนูหิวข้าวใช่ไหม เอา
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้กินฟรีเอาหนูหนูบอกพี่ก่อนหนูหิวข้าวใช่ไหมครับ
หิว
หิวใช่ไหมครับ
หิวปลอมๆเล่นไปอย่างนั้น
ไม่ กินกะเพราหมูกรอบใช่ไหม ตรงไหนตรงไหนไหนบอกพี่หน่อยตรงไหนครับ
ผมไม่รู้อ่ะ
ไม่ที่หนูบอกว่าหนูเห็นอะอยู่ในตรงไหนจานอยู่ตรงไหนไหนบอกพี่ก่อนที่หนูว่าเห็นกะเพราหมูกรอบอะตรงไหนครับ ตรงไหน อ๋อหนูเห็นตรงนี้ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันเป็นของที่เขากินแล้วหนูหิวแน่
ครับ
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวหนูไปกินกะเพราร้านพี่ร้านพี่ก็ขายนี่มันนี่
พอดีว่าอ่าพี่อ่ะขายของอยู่ตลาดเทิดไทยก็คือขายพวกอาหารนะคะ พวกข้าวราดแกงพวกกะเพราอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอดีวันนั้นน่ะน้องอ่ะเดินมาเดินมาแล้วก็มาถามพี่ว่าพี่ครับ ผมขอกินข้าวกะเพราหมูกรอบได้ไหมครับ ท่านี้พี่ก็เลยถามฮะอะไรนะครับผมขอกินข้าวกะเพราหมูกรอบที่อยู่กับโต๊ะได้ไหมครับ พี่ก็เลยถามว่า อยู่ตรงไหนครับ น้องก็เลยพาพี่อะเดินไปที่โต๊ะแล้วพี่ก็เลยเห็นกะเพราหมูกรอบที่เขากินกินเหลือ พี่ก็เลยอ๋อน้องอ่ะหิวข้าวเราอยากกินกะเพราพี่ก็เลยบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นกะเพราที่เขากินเหลือหนูกินไม่ได้นะถ้าหนูหิวอ่ะหนูหิวข้าวใช่ไหมพี่ก็ถามน้องบอกว่าครับพี่ก็เลยบอกว่าร้านพี่ก็ขายนะร้านพี่มีกะเพรามีข้าวราดแกงพี่ก็เลยบอกน้องว่าเนี่ยมีกะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราเครื่องในอะไรเงี้ยแล้วก็ข้าวราดแกงหนูหิวไหมน้องก็บอกว่าเหมือนน้องแบบไม่กล้าค่ะก็เลยบอกว่าหนูหิวใช่ไหมน้องก็แบบหิวเล่นๆพี่อะไรเงี้ย
อืม อืม
พี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยกินฟรีนะน้องก็บอกว่าจริงเหรอครับพี่ก็บอกว่าใช่หิวไหมเดี๋ยวพี่เอาให้กินฟรีพี่ก็เลยตักกะเพราหมูอ่ะให้น้องแล้วก็ไข่ดาวหนึ่งฟอง
อืม
น้องก็บอกว่าพี่ให้ผมจริงเหรอครับพี่ก็บอกว่าใช่ครับเอาไปกินนะอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวพี่เอาให้กินฟรี ของพี่มีกะเพราแต่ว่าไม่ใช่หมูกรอบนะ แต่ว่าเป็นกะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราเครื่องใน แล้วก็ตรงนี้มีข้าวราดแกงนี่ นี่มีไข่พะโล้ด้วย มีฟักทอง มีลาบ มีผัดผัก เห็นไหมมีต้มข่าไก่ หนูกินไหมเดี๋ยวพี่ตักให้กินกินฟรี เอาไหม
ไม่เอากลัวเสียตังค์
ไม่พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาตังค์กินไหมครับ หนูจะไปกินของเขาได้ไงเขากินเหลือ
โอเคนะไม่เอาดีกว่า
ไม่เอา หิวใช่ไหมหนูหิวใช่ไหมหนูหิวข้าวใช่ไหมเอา
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้กินฟรี เอาหนูหนูบอกพี่ก่อนหนูหิวข้าวใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
หิวใช่ไหมครับ
หิวปลอมๆเล่นไปอย่างนั้น
ไม่ หนูหิวข้าวใช่ไหมถ้างั้นน่ะหนูต้องไม่ถามพี่ว่าอันนั้นกะเพราหมูกรอบร้านพี่ใช่ไหม คือมันเป็นของที่เขาอ่ะกินเหลือ หนูจะไปกินไม่ได้ ถ้าหนูหิวเดี๋ยวพี่เอาข้าวให้กิน อ่ะหนูจะกินอะไร กินไข่พะโล้ไหม
ผมพี่ให้เหรอ
ใช่พี่ให้ เอาไหม เอาไหมครับ
แต่มันเท่าไหร่
ไม่เอาตังค์โอเค
สิบบาทเหรอ
ถ้าเป็นถ้วยถ้วยละสิบแต่ว่าพี่ราดราดแกงอ่ะสามสิบบาท แต่ว่าพี่ไม่เอาตังค์
ผัดกะเพราก็
โอเคไหม
ผัดกะเพราก็ได้พี่ให้จริงเหรอ
ใช่ เอาไหมครับ
เอาครับ
เอากะเพราด้วยเนาะ
ครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวพี่ซักให้เนาะ
คือเหมือนแบบว่าของที่มันเหลือเยอะแล้วแล้วน้องอะหิวข้าวแล้วเหมือนว่าน้องแบบ <tsk> ไม่มีตังค์ซื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกเฮ้ยน้องหิวข้าวแต่ว่าน้องไม่กล้าซื้อเพราะว่าอาจจะไม่มีตังค์แล้วด้วยความที่หิวแล้วมันเป็นหมูกรอบที่เหลือหลายชิ้นมากตัวเอง
อืม
ก็คงอยากจะกินพี่ก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้น้องจะไปกินของเหลือไม่ได้น้องจะกินของใหม่พี่ก็เลยเอาของที่พี่ขายก็คือพวกกะเพราให้น้องกินใหม่ๆสดๆเลยพร้อมไข่ดาวใช่ก็คือเหมือนน้องจะเกรงใจเราว่าแบบพี่พี่ให้พี่จะเอาตังค์เราหรือเปล่าผมหิวเลยเหมือนเหมือนเหมือนแบบว่าน้องอ่ะกลัวเสียตังค์หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีตังค์พี่คิดว่านะพี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้าหนูหิวอะเดี๋ยวพี่ให้พี่ให้ฟรีน้องก็เลยถามว่าพี่ให้ผมจริงเหรออะไรเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่าใช่พี่ให้น้องก็เลยอ่ะเอาไปรับไปอย่างเงี้ยพี่ก็เอาไปเลยครับพี่ให้อะไรเงี้ยเขาก็เลยกล้าเอาไปเขากลัวเสียตังค์ด้วยหรือเปล่าแล้วก็เข้าใจเขาแหละว่าเขาเป็นเด็กเนาะ
ครับ
ปกติเลยนะคือพี่จะช่วยเหลือตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นคนแก่เด็กน้อยหรือว่าสัตว์จรจัดอะไรเงี้ยพี่จะช่วยตลอดแต่บางทีพี่ก็ไม่ได้ลงคลิปนะ แต่บังเอิญว่าตอนนั้นน่ะพี่จับโทรศัพท์ขึ้นมาพอดีพี่จะทำอะไรสักอย่างแล้วนี่น้องเดินมาถามพี่พี่ก็เลยกดโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอไง น้องมาถามพอดีว่าพี่กะเพราอะไรเงี้ยพี่ก็เลยถ่ายต่อเนื่องเลยอย่างเงี้ยก็เลยถามน้องว่าอ๋อกะเพราหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยถามแล้วก็เลยได้วิดีโอตัวนี้มา พี่อะ ให้ทั้งเงินให้ทั้งข้าวนะที่ผ่านมานะแต่ถ้าพี่ขายข้าวอยู่แล้วเขาหิวอะพี่ก็จะให้เป็นข้าวเพราะว่าวันนั้นน่ะมีคนมีคนแก่มาด้วยนะอีกคนอีกคนนึงต่อจากน้องพี่ก็ให้ข้าวไปสองกล่องตากับยายแต่พี่ไม่ได้ถ่ายไว้ใช่ วันเดียวกันเลย <laughs> พี่ก็ให้คนแก่ตากับยายไปด้วยหนึ่งหนึ่งชุดเออสองชุดค่ะเราทำดีอะเนาะคนชื่นชมก็พี่ก็รู้สึกดีใจนะที่ทุกคนเขาแบบว่าเออรู้สึกดีกับเราที่เราได้ช่วยเหลือเพราะว่าการช่วยเหลือคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ทำให้ใจเลยใจเรามันฟูขึ้นอะเนาะมีความสุขเหมือนกัน
ใช่ไหม ตรงไหนตรงไหนไหนบอกพี่หน่อยตรงไหนบ้าง ตรงไหนจานอยู่ตรงไหนไหนบอกพี่ก่อน ว่าเห็นกะเพราหมูกรอบ
อ่า งั้นเดี๋ยวเอา เอาไข่ให้น้องด้วยเนาะ
พี่ให้จริงเหรอ
อ่ะพี่ให้อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมไปกิน